ครับ
วันนี้เราจะมาหาของขวัญแข่งกัน
ครับ
นี่ในช็อป Longines นี่แหละ
ครับ
ให้กับแฟนๆหมายถึงว่าแฟนตัวเอง
นะฮะ มีแฟนหลายคนเหรอ
<laughs> น้ำตาไหล
โอ้เชื่อ แต่ว่าเขาทำ Pop-up Store ในธีมของคริสต์มาสเป็นเทศกาลแห่งของขวัญพี่ต้น เป็นเทศกาลคริสต์มาสแล้วเดี๋ยวจะไปต่อด้วยเขาดาวปีใหม่อะไร
ใช่เลย ใส่คู่กับแฟนคนไหน
นะ
<laughs> เทปนี้ไม่รอดแล้ว
สำหรับคุณผู้หญิงวันนี้ผมเข้าใจผู้หญิงเต็มที่บางคนชอบแบบเล็กๆน่ารักอย่างเงี้ยปีนี้เลย
น่ารักน่ารัก
present ออกมาได้แบบน่ารักมาก
ผมไปงานมาฮะ
โอ้โห
ผมได้สัมภาษณ์
โอ้ย
น้องก้าวด้วยครับนี่ตกลงเราซื้อนาฬิกาให้แฟนกันหรือเปล่า
เริ่มแบบอยากได้เอง
เดี๋ยวเอง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Crazy Dial Channel นะครับ
ครับ
วันนี้เราอยู่ที่ SiamParagon นิว
ครับพี่ต้น
เพราะว่าแบรนด์สุดที่รักของเราเขาเปิด Pop-up Store
ใช่
โดยที่ Pop-up Store นี้นะครับจะอยู่ที่ชั้น1นะครับของ
ครับ
SiamParagon
ครับ
เข้ามาจากตรงประตู BTS นะครับลานน้ำพุเลี้ยวซ้ายขึ้นบันไดเลื่อนมา1ชั้น
ถึงเลย
ถึงเลยนะครับ
อยู่หน้าบันไดเลื่อนเลยนี่แหละคือวันนี้เขาอยากจะนำเสนอว่าเขาทำ Pop-up Store ในธีมของคริสต์มาสเป็นเทศกาลแห่งของขวัญพี่ต้นเป็นเทศกาลคริสต์มาสแล้วเดี๋ยวจะไปต่อด้วยเขาดาวปีใหม่อะไรเราก็ต้องหาของขวัญ
ใช่เลย เราจะมาหาของขวัญแข่งกัน
ครับ
นี่โดยที่เราจะหานาฬิกาในช็อป Longines นี่แหละ
ครับการให้นาฬิกาเป็นของขวัญนี่คือเรื่องปกติเลยนะพี่ต้นของเมืองนอกเขาจะให้นาฬิกาเป็นของขวัญกัน
แต่จริงๆ ใช่ผมว่านะถ้าแบบยังไม่รู้จะซื้ออะไร
ครับ
ให้กับแฟนๆหมายถึงว่าแฟนตัวเอง
นะ ฮะมีแฟนหลายคนเหรอ
<laughs> น้ำตาไหล
โอ้เชื่อ
<laughs> ให้กับแฟนอะไรอย่างเงี้ยครับให้กับคนรัก
ครับ ครับ
ก็อาจจะเป็นการซื้อนาฬิกาคู่กัน
ครับ
นี่
แล้ววันนี้เราจะมานำเสนอมุมมองในการซื้อนาฬิกาเป็นของขวัญในแบบของเราสองคน
ใช่เลยเดี๋ยวก็รู้ว่าของใครเจ๋งกว่ากันเดี๋ยวรอดูใต้คอมเมนต์ได้
โอ้โหพี่ เซนพี่ยังห่างกับผมเยอะ
<laughs> เดี๋ยวเราพาแฟนๆรายการดู Pop-up Store ก่อนว่าสวยขนาดไหนแล้วมีอะไรขายบ้างดีกว่า
ครับ ครับ
ครับเชิญเลยครับ เป็นไงบ้างครับนิวเดิ
นิวได้เลือกแล้ว
นมาหนึ่งรอบแล้ว
พาพี่ต้นมาเกาะไว้ที่ตู้นี้เพราะสิ่งที่นิวเลือกมันอยู่ในตู้นี้ครับให้พี่ต้นทายว่าเรือนไหนชี้
<laughs> มัน มีหลายรุ่นมากเลยนะโอ้
เราทำเทปอยู่ด้วยกันมานานแล้วนะพี่ต้น
ผู้ชายก็นี่แหละวินเทจสีดำ
เรือนนี้พี่ต้น ไม่ใช่ครับเพราะว่าให้เซลล์คุณส้มเอาไปแอบไว้เรียบร้อยแล้วคือนิวหยิบขึ้นมา3เรือนที่นิวชอบแต่ว่ามันจะมีมุมแบบคนละมุมอันนี้เลือกในมุมของของขวัญนะพี่ต้น
<laughs> เข้าใจ
เดี๋ยวดูขอเลือกสีแดงนะครับคุณส้มโอ้ย
อุ้ย
เป็นไงเป็นไง
สีมันสวยบาดตาบาดใจจริงๆอ่ะ
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ทำไมถึงเลือก mini DolceVita ครับ
ใช่อยากรู้อยากรู้
วันนี้ธีมวันนี้เรามาเลือกเป็นของขวัญใช่ไหม
อืม
นิวเลยคิดว่าแบบนาฬิกาจริงๆแล้วมันใส่เป็นคู่กันได้แต่ว่าบางรุ่นที่แบบเป็น diver เป็นแบบเรือนใหญ่ๆเป็น
อ่า
oversize อ่ะมันอาจจะใส่คู่กันลำบาก
อ่า
แล้วเราเคยได้ทำ Longines DolceVita ตัวนี้
อ่าถูก
แล้ววันเนี้ยนิวเดินมาแล้วนิวเจอ mini DolceVita ซึ่งมันเป็นเรือนนี้พี่ต้นลองดูจับคู่กัน
โอ้โหลงตัว
มันดูแบบเหมือนกันแล้วใส่เป็นคู่กันได้
อ่า
ที่สำคัญนิวอ่ะเห็นในเว็บของ
อ่า
Longines มาก่อนแล้วสีแดงใช่สีแดง
ตัวนี้เหรอ
DolceVita เนี่ยมีเป็นไซส์นี้นะพี่ต้นเป็นเพชรตัวนี้มีประดับเพชรแต่ว่าตัวคลาสสิกที่เป็น
อ่า
mini DolceVita ก็มีสีแดงเหมือนกัน
มี
ใช่แล้วก็ราคาดีมากด้วยต้องบอกว่าตัว DolceVita เนี่ยพี่ต้นมันได้แรงบันดาลใจมาจาก Longines ที่เป็นเรือนเหลี่ยมตั้งแต่ปี 1920 แต่ยังไม่ใช่ DolceVita นะเขาเลยเอากลับมาทำเป็น
โอ้โห
DolceVita เนี่ยในปี 1997 ก็คือใส่ความหรูหรามาเต็มที่เลยแหละ
อ่า ของ ของดีมี story อีกแล้ว
ใช่ Longines เขามี story ตลอดก็คือใส่มาเต็มที่เลยเนี่ยใส่ลาย
เออ
fringe เข็ม blue steel เลขโรมันเรือนเหลี่ยมแบบใหม่ที่แบบใส่ง่ายขึ้นกว่าเดิม
อืม
ด้วยความที่เรือนนี้เป็นสไตล์ของยูนิเซ็กพี่ต้น
ใช่ผู้ชายใส่ได้ผู้หญิงใส่ได้ครับ
ผู้ชายใส่ได้ สำหรับคุณผู้หญิงวันนี้ผมเข้าใจผู้หญิงเต็มที่ผู้หญิงบางคนใส่แบบยูนิเซ็กได้แต่บางคนชอบแบบเล็กๆน่ารักอย่างเงี้ย
อ่าน่ารักน่ารักแต่งตัวคิคุ
ปีนี้เลย present ออกมาได้แบบน่ารักมาก
ผมไปงานมาครับ
โอ้โห
ผมได้สัมภาษณ์
โอ้
น้องก้าวด้วยครับ
โอ้ต้นรับเลยพอเรือนเล็กแล้วเห็นอยู่บนข้อมือจริงๆอ่ะมันกลายเป็นแบบน่ารักเลยเจ๋งมากยังไม่หมดขอต่อที่เลือกเรือนเนี่ยเพราะว่ามันดูเป็นคลาสสิกใช่ไหมฮะแต่ว่าหน้าปัดอ่ะจะต่างกับตัว
<laughs> เออน่ารักน่ารัก
DolceVita ตัวใหญ่ตัวนี้
อืม
เพราะว่าอันนี้เป็นลาย fringe ใช่ไหมแต่ตัวคลาสสิกที่เป็นสีดำเนี่ยหน้าปัดไม่ใช่ลาย fringe
อ่า
แต่ว่า mini DolceVita เนี่ยเขามีหน้าปัดกับสายหลากหลายมากพี่ต้น
ใช่เพียบเลย
มีเยอะมากอย่างเช่นหน้าปัดสีเงินจะเป็นลาย guilloché ที่เรียกว่าลาย fringe ส่วนหน้าปัดสีอื่นเช่นสี blossom pink ivory สี mint green สี celine blue พวกนี้ก็จะไม่ใช่ลาย guilloché ส่วนตัวเรือนมี 2 แบบก็คือมีทั้งแบบที่ประดับเพชร 38 เม็ดแล้วก็แบบเรียบๆมี 2 แบบนี้ครับของตัวโมเดลนี้เขาเรียกว่าเป็นความหรูหราแบบ quiet luxury ไม่ต้องหรูหราแบบเยอะก็คือน้อยๆ แต่ก็หรูหราได้ อันนี้คือ quiet luxury mini DolceVita อันนี้
อืม
58,500 พี่ต้นได้คือได้ใส่นาฬิกาเป็นคู่กันกับเรือนนี้ DolceVita 65,200 คือแสนนิดหน่อยได้นาฬิกาคู่กันแล้ว
อ่า
แต่ว่าต้องบอกว่า mini DolceVita พี่ต้นมันเป็นควอตนะ เพราะว่าเรือนแค่นี้จะทำเป็น auto ก็
แต่ผู้หญิงแต่ผู้หญิงชอบแต่ผู้หญิงชอบ
ใช่ผู้หญิงชอบใส่ควอตแต่ว่าส่วนหลักๆเขาให้มาเหมือนกันเนี่ยเข็มก็เป็น blue steel เหมือนกัน
คิดดูดิถ้าใส่คู่กันน่ะแล้วทำงานน่ะเฮ้ยแจ๋วนะสายหนังเออ
ใช่ สายหนังได้เหมือนกันเลยเข็มเป็น blue steel เหมือนกันนี่ แล้วก็ไม่ได้มีวันที่แต่ว่าแยก sub-dial มาให้
อ่า
เป็น second indicator
ใส่คู่กับแฟนคนไหน
ฮะ โอ้ยมาแนวนี้เลยเหรอ เราพูดถึงการเลือกของขวัญให้แบบ
เทปนี้ไม่รอดแล้วยังไงเทปนี้ก็
เราพูดถึงการเลือกของขวัญให้คนที่แบบเขามีคู่มีคู่มีคู่
เออ
คนรักแฟนน่ะเข้าใจไหม
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
นี่แหละ
เข้าใจได้
ในมุมของเดลเนี่ยก็เลยเลือกอันเนี้ยถ้าใส่คู่กันน่าจะแบบน่ารักดี
น่ารักครับแต่งตัวง่ายสไตล์นิวเลย
ใช่ซื้อมาเป็นคู่ใช่
ลุควินเทจ
ใช่ขอลองทาบกันเลย เดี๋ยวขอไปเดินหาคนทาบเรือนนี้แป๊บนึงนะ
<laughs> ใจเย็นนะ
คนรักแฟนน่ะเข้าใจไหม
เข้าใจ กลับเดี๋ยวกลับเข้าบ้านไม่ได้นะ เทปนี้เป็นเทปสุดท้ายเดี๋ยวเราลานิว
อันแนะนำเฉยๆแนะนำเฉยๆเล่นมุกเล่นมุกเราหยอกหยอก
อ๋อเหรอนึกว่าเราต้องลานิวกันแต่เพียงเท่านี้ ฮะ
นี่แหละพี่ต้นเป็นไงเป็นสไตล์นิวไหม
ครับ สไตล์นิวเลยดูดี
นี่แหละครับ
ดูดีหรูหรา
มีเพียบแล้วถ้าใครแบบสมมุติว่าใครไม่ชอบ mini DolceVita แบบตัวที่นิวเลือกอยากจะบอกว่าคอลเลคชันของเขาอ่ะมีเยอะมาก mini DolceVita นี่แบบมีเยอะมากอยากให้มาดูที่ร้านถ้าแบบอยากซื้อเป็นของขวัญของผู้หญิงกันนะครับมาดูตรงนี้แล้วละลานตา
ใช่ มีหลายตัว ใช่มาดูช็อปที่พารากอนได้เลยยังไงแฟนๆรายการอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจนะครับรอดูของผมก่อน
นั่นแหละ ตัดเทปเลยจบจบจบ
<laughs> เดี๋ยวไปดูตู้นู้นครับ
ต้องให้โอกาสเขาหน่อยนะครับ
เราแวะมาอีกตู้หนึ่งนะครับ
ครับตู้นี้มีอะไรครับ
ของในช็อป อันนี้มาลองทายเลยว่าพี่ชอบตัวไหน
พี่ต้นนะหลายเทปแล้วจิ้มแต่หน้าน้ำเงิน
<laughs>
เป็นคนจิ้มแต่หน้าน้ำเงินครับ
เอาเลยครับทายเลยครับ
ผมเลือกเรือนนี้เลยเพราะว่ามีฟังก์ชัน flyback
<laughs>
ฟังก์ชัน flyback และสีน้ำเงินผมว่าพี่ชอบ
เดี๋ยวฝากคุณส้มเอาตัวที่ผมเลือกขึ้นมาให้ดูเลยครับ
เดี๋ยวนะ แล้วจะให้ชี้ตรงนี้ทำไม พอไปซ่อนแล้ว
<laughs>
ถ้าเลือกไว้แล้วจะให้ชี้ตรงนี้ทำไมเนี่ย
ให้เขาเอาไปแอบเรือนที่เลือกนะครับที่พี่เลือกเป็นตัว New Conquest Sport 2023
ไม่ผมไม่เคยเห็นเลยอันเนี้ย
เคยเห็นนิวเคยเห็นตัวหน้าเขียวที่เราไปงานเปิดตัวมา
อ๋อที่เป็นซันเลใช่ไหม
ใช่ตัวนี้เป็น Blue Sunray ครับเป็น New Model แล้วก็สายรุ่นใหม่
ไม่พอมันอยู่คู่กันเหมือน
บางเป็นไงเป็นไง
ผมเลยแบบไม่คุ้นตา
ตัวของผู้ชายเนี่ยจะเป็นไซส์ 42 มิลนิวแล้วก็ของผู้หญิงเป็นไซส์
ครับ
34 มิลหน้าปัดมีเพชรให้ใส่คู่กันสปอร์ตสปอร์ตเป็นไงล่ะครับ
ครับ อันนี้เหมือนเป็นคู่กันมากกว่าที่ผมเลือกอีกนะ
<laughs> จริงๆก็เหมือนของนิวแหละครับตัว Longines เนี่ยตัว New Conquest เนี่ยมันมีหน้าปัดหลายสีเดี๋ยวให้ทีมงานเอาขึ้นให้แต่ว่าส่วนตัวแล้วพี่ชอบสีน้ำเงินครับ
ครับ ครับ ผมจำได้ที่มันมีเขียวซันเลน้ำตาลซันเลดำซันเลสีเงินซันเล
ใช่ใช่ คือจริงๆแล้วอ่ะตัวหน้าน้ำตาลก็น่าสนใจแต่ว่าตัวหน้าน้ำเงินพอมันมาคู่กันแล้วมันขึ้นกว่า
อันนั้นสไตล์พี่เลยเด็ก
แล้วก็มันแอบมีเพชรด้วยไงของผู้หญิงอ่ะ
หน้าน้ำเงิน อ๋อคุ้ม
ซื้อให้เขาก็ดีใจอันนี้อยากรู้ราคาครับคุณส้มตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ครับ
89,700
มีเพชรไม่ถึงแสน
มีเพชรไม่ถึงแสนแล้วตัวนี้ล่ะครับ
73,900
73,000
ใช้ไซส์ใหญ่กว่าแต่ถูกกว่า
ผมก็ใช้เงินแค่แสนกว่าบาทเหมือนคุณเลยครับ
ค่าคุ้มค่าเหมือนเดิม
เนี่ยแล้วคิดดูดิใส่คู่กันกับแฟน
อันนี้ก็เป็นแบบเป็นคู่อีกแล้วอะ
ไปเที่ยว ไปเที่ยวไปเที่ยว
เหมาะกับเทศกาลของขวัญถือว่าเราพูดแทนคนที่แบบอยากซื้อเป็นของขวัญ
ใช่ ก็จริงๆอ่ะอยากให้ลองแวะมาครับ
ครับ
มาคู่กันเลย แล้วก็มันมีหน้าปัดหลายสีมาก
ครับ
ก็พาแฟนมาแล้วก็มาลองมาเลือก
ครับ
แต่ผมเชียร์ตัวนี้นะครับ หน้าน้ำเงินสวยมาก
ผมก็เชียร์ DolceVita ครับ
<laughs>
แต่ถ้าพูดรวมๆแล้วอะผมก็คิดว่ามีหลายเรือนแหละที่แบบเหมาะที่จะซื้อเป็นของขวัญเพราะว่าแบบเป็นคู่กันได้หรือว่าซื้อแบบเป็นเรือนแยกเดี่ยวก็ได้
ใช่ ใช่ใช่ใช่ถ้าเลือกเรือนแยกเดี่ยวนะ พี่ชอบตัวนี้ เดี๋ยวฝากคุณส้มเอาขึ้นมาให้ด้วยหน่อยครับ แต่เดาว่านิวน่าจะชอบข้างๆ
ใช่นิวชอบสีบรอนซ์ ใช่เลยใช่เลย
ตัวนี้เป็น Legend Diver ตัวใหม่ ดูสายครับ
สีสวยอะ
ดูสาย ดูสาย สวยมากหน้าปัดสวยมาก
โอ้ถ้าเรือนแยกเดี่ยวพี่เลือกเรือนนั้นใช่ไหม
ใช่เลยสำหรับคนอาจจะแบบซื้อของขวัญให้ตัวเอง
ครับ
ผมแนะนำเลยครับ Legend Diver ตัวใหม่สวยมากๆ
นี่ผมชอบเรือนนี้มากดูแบบ คลาสสิกอะและสีที่เขาใช้อะก็เป็นสีแบบสีออกบรอนซ์
ตัวสายอ่ะเจ๋งมากเป็น canvas ครับข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังเป็นหนัง สวยสุดๆแอบภาพ
ตัวที่ผมถือก็เป็น Legend Diver เหมือนกันแต่ว่าให้สีออกเป็นสีบรอนซ์
โอ้ดูดิ นี่ตกลงเรา <laughs> ซื้อนาฬิกาให้แฟนกันหรือเปล่า
เริ่มแบบอยากได้เอง
เดี๋ยวเองสรุปเราซื้อ2เรือน
เริ่มเป็น feel อยากได้เองพี่ดูฝาหลังก่อน Legend Diver ฝาหลังอยากให้ซูมฝาหลังเป็นแบบเหมือนคนดำน้ำแล้วก็มีฉมวกปักปลา
ถือฉมวก
เท่นะ
เดี๋ยวทีมงานช่วยติดต่อทาง Longines ขอตัวนี้มารีวิวหน่อยนะครับ
แล้วถามด้วยนะครับว่าลดกี่เปอร์เซ็นต์
<laughs> ตัว DolceVita มีส่วนลดไหมครับ 10% ถึงเมื่อไหร่ ถึงสิ้นปีนี้
โห
สำหรับ
ถ้าใครสนใจ DolceVita นี่รีบเลยครับมีส่วนลด
มีส่วนลด 10%
10% อยู่
ปีหน้าลดไหมครับ ปีหน้าไม่ลดแล้วนะครับ
หมดเขตแค่ปีนี้นะครับ
มีเวลาอีกประมาณ
เพราะฉะนั้นที่ผมเลือกคุ้มกว่าของพี่ต้นแน่นอนครับ
27วัน อุ้ยใจเย็น <laughs> ใจเย็นฮะใจเย็นฮะพี่อยากให้นิวบอกแฟนๆรายการสำหรับคนที่ดูเทปเราอาจจะดูเทปนี้เป็นเทปแรกว่าทำไมเราถึงเลือกแบรนด์
ครับ
Longines
ต้องบอกว่า Longines น่ะถ้าไล่มาตั้งแต่ประวัติเลยเอาสไตล์นิวนะไล่มาตั้งแต่ประวัติอ่ะเขาเป็นแบรนด์ที่แบบเป็นสวิสแท้แต่กำเนิด
อ่า อ่า อ่า
หมู่บ้านเอส Longines ที่เราเคยพูด
อ่าฮะ
มาจากหลายเทปแล้วไม่เป็นหมู่บ้านที่ไม่ใช้พลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานจากธรรมชาติพลังงานน้ำพลังงานลมเกิดในปี
อ่า
1832 ก็คือประวัติยาวนานนี่แหละ191 ปียอดขายพี่ต้น
อ่าฮะ
ยอดขายติด1ใน4ปีล่าสุดเนี่ยอันดับ7ของโลก 2022 2023 นี่เดี๋ยวรอลุ้นนะ
โอ้ เดี๋ยวเรารอดูสิ้นปี
แล้วก่อนที่จะปี 2022 เนี่ยเขาอยู่1ใน5ของโลกมาตลอดที่ขายดีและความเก่าแก่ของแบรนด์เป็นแบรนด์ที่เก่าแก่อันดับ4ของโลก
นั่นไง
นี่นับเฉพาะสถิตินะพี่ต้น
ก็คือจริงๆอ่ะ Longines เป็นแบรนด์ที่มี story มาอย่างยาวนานนั่นแหละครับเป็นนาฬิกาสวิสแท้
ครับ ครับ
ดังนั้นแล้วก็ราคาแบบดีมากๆ
ใช่เป็นแบรนด์ที่แบบนาฬิกา ราคาคุ้มค่าแบบมากมากที่สุดแบรนด์หนึ่ง พูดอย่างนี้ได้เลย
พี่ขอพูดอันนึงได้ไหม
ได้ครับ
สโลแกนของ Longines ครับ
โอ้ยโอ้ย จับมือ
ผมพูดทุกเทปเลย
สุดยอดเรามาบุกแล้วเราก็ต้องพูดใช่ไหมจัดไป
ชอบมากเลยขอ วันนี้ได้พูดในช็อปเลย
จัดไป
Elegant is an attitude ครับนี่ความหรูหราอยู่ใน
ครับ
DNA ของ Longines เลยนะครับ
ครับ
ก็คือนาฬิกา Longines เนี่ยครับ เป็นนาฬิกาสวิสแท้ ราคาดีแล้วก็มีความหรูหราอย่างมาก
ครับ
นะครับ ก็ฝากแฟนๆรายการเหมือนเดิมที่เราคุยกันก็คือ
ครับ
อย่าเพิ่งเชื่อเรา
ครับ
แวะมาที่ช็อป
Pop-up Store ครับที่ SiamParagon เนี่ย Longines ทำเป็นธีมคริสต์มาสสวยมาก
ก็อยากให้ทุกคนแวะมานะครับแวะมาหาคุณส้มนะครับ
ๆครับ
มาสอบถามเรื่องนาฬิกาแล้วก็สามารถถ่ายรูปได้ เพราะว่าช็อปนี้สวยเป็น
ครับ
Pop-up Store
ครับ
อยู่ที่ชั้น 1 SiamParagon นะครับเข้าทางประตู
อือ ครับ
BTS นะครับเจอลานน้ำพุเลี้ยวซ้ายขึ้นบันไดเลื่อนมา
ครับ
1 ชั้น
ขึ้นมาเจอเลย
ถึงเลยใช่
เจอคุณส้มยืนอยู่หน้าบันไดเลื่อนเลย
ไม่ใช่แล้ว
อยู่คุณส้มคอยอยู่ให้ข้อมูลแน่นอน
<laughs> เจอช็อปเลย ใช่ครับ
ใครอยากมาลองนาฬิกา
แล้วก็
อยากมาถ่ายรูปกับนาฬิกามาลองว่าเข้าข้อไหม หรือว่าหารุ่นที่มีโปรโมชั่น
ซื้อเป็นของขวัญ
10% ลด 10%เนี่ยแหละ
ซื้อเป็นของขวัญได้
มาขอข้อมูลที่คุณส้มได้เลย
นาฬิกาคู่ก็ได้ นาฬิกาเดี่ยวก็ได้นะครับ
ครับ
แต่ต้องรีบมานะครับ เพราะเขาเปิดถึง 18 มกราคมปีหน้า ก็ฝากแฟนๆรายการนะครับ
ครับ
เหมือนเดิมช่วยไปคอมเมนต์หน่อยว่าระหว่างผมกับนิวชอบของคนไหนมากกว่ากัน
คือในมุมการเลือกของอะเราแค่อยาก present แหละว่าถ้าซื้อเป็นของขวัญน่ะเราซื้อแบบเป็นคู่ก็เป็นมุมที่น่าสนใจ
เจอของผมแล้วช็อกดิ <laughs> เจอของผมแล้วช็อกก็ดิทรงเนี้ย
<laughs> โอ้โหเหมือน
<laughs> เจอของผมแล้วช็อกก็ดิสวยดิสวยดิ
มันดูเหมือนกว่า
อ่ะโอเคงั้นวันนี้เราลาแฟนๆรายการเพียงเท่านี้ครับโอเคครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ